พรรษา มาที่อิรฟาน หยอดมาจังหวะนี้ ปล่อยบอลตกครับปิยพล ปิยพลคือหลังมา มาอยู่ที่อิรฟานครับ แล้วตวัดโอ้หลุดเลยครับแล้วอองทูหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงเข้าไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับอย่างสวยเลยครับจังหวะนี้ของบุรีรัมย์
ประตูที่สองของอองทูในเกมนี้ครับต้องชมลูกเปิดแบบ สุดยอดครับของอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทยจักรพันธ์แก้วพรหมครับ ตวัดนิดเดียวครับหลุดทั้งแผงครับ
โอ้โห จักรพันธ์จ่ายจังหวะนี้อย่างเหนือครับโอ้ถ้าเล่นแบบนี้นี่กลับมาติดทีมชาติอีกรอบก็ได้ครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ แม่ถ้าฟอร์มแบบวันนี้เลยครับ
ก็ตามที่มีข่าวว่าเจ้าตัวจะย้ายทีมในเลกที่สองเนี่ย นัดนี้ เจ้าตัวได้กลับมาเป็นสิบเอ็ดคนแรกนะครับแล้วดูลูกจ่ายลูกนี้โอ้โห
อืม
อองทูก็แตะนิดเดียวครับต้องชมคนจ่ายครับ สิบเต็มสิบครับ ก็ไม่แน่ว่านัดนี้อาจจะเป็นนัดสุดท้าย ที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
อืม
สำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมเพราะว่า นัดสุดท้ายของ เลกแรกเนี่ยจะไปเยือนทางลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ก็มีข่าวเรื่องการย้ายทีมนะครับจักรพันธ์แก้วพรหม แม่แต่เห็นฟอร์มแบบนี้แล้ว อาจจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวกันนะครับ โอ้เล่นดีจริงๆครับเกมนี้